สวัสดีค่ะ SP Family พรพร วันนี้พาเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วค่ะ นี่อยู่ที่ HERE Coffee Cafe เป็นกาแฟสดนะคะ Here Number 36 ก็มีเมล็ดกาแฟแล้วก็เครื่องทำกาแฟ นี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะ นี่เก็บภาพมาให้ชมก่อนด้านข้างเป็นที่จอดรถค่ะ นี่มีมุมน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ จุดเช็คอิน เดี๋ยวเข้าไปข้างในด้วยกันนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีที่นั่งด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะ มีขายเครื่องดื่มแล้วก็มีจำหน่ายกาแฟ จำหน่ายเครื่องทำกาแฟด้วยนะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับทำกาแฟนี่แหละค่ะ มีขนมด้วย สั่งได้เลยนะคะ จะคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนค่ะ บรรยากาศรอบๆในร้าน เดี๋ยวมาสั่งเครื่องดื่มกันเนี่ยค่ะ เมนู ก็ประมาณนี้จะมีมากกว่ากาแฟนะคะ ใครไม่กินไม่ดื่มกาแฟก็เข้าได้ค่ะ มีเมนูหลากหลายให้เลือกเลย ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ นั่งรอเราก็เก็บภาพกันเล็กน้อย นี่ค่ะ ก็มีจำหน่ายนะคะ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการชงกาแฟ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟ แล้วก็เป็นชา มีขายครบเครื่องเลยค่ะ นี่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ขอคำแนะนำเจ้าของร้านใจดีมากๆค่ะ นี่แนะนำน้องเขาอยู่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จบคลิปวิดีโอ Here Coffee Cafe ไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ